สวัสดีครับคนหล่อสุดหล่อ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสุดหล่อฮะรายงานตัวครับชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อธวัชชัยมีชาวนาครับ
ชื่อชื่ออะไรอย่าง ธวัชชัยมีจองนา
ครับ
เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนเชียงใหม่ครับ
เป็นคนเชียงใหม่
ครับ
อำเภอ
อำเภอสารภีครับ
อำเภอสารภีหมู่บ้านป่าแคโยง
แม่น
ครับผม คือแฟนๆหรือว่า เอฟ ซี ลุงชัยเนี่ยชอบ เป็นการส่วนตัว เอฟ ซี ลุงชัยเนี่ยลุงชัยหูตัวของว่า เอฟ ซี ลุงชัยเนี่ยนักเลย เอฟซีนัก
ผม ผมมาหูอะครับ
ของทั่วประเทศเลย
ครับผมมาหูอะครับเพราะหนึ่ง ผมมามีโทรศัพท์
ขอเหตุผลอะไรยังถึงบะมีโทรศัพท์ครับ
เพราะผม เพราะผมหูโทรไปหาใครครับ
แล้วอยากได้ป่ะครับโทรศัพท์
โอ้อูซื่อๆไม่อยากครับ
ไม่อยากได้
ไม่อยากได้เพราะมันก็ไม่ใช่เท่ครับ ถ้าพกโทรศัพท์นี่นะมันไม่ใช่เท่ละ
โอ้ประเทศเลย
ความคิดของผมนะ
อ๋อ
ส่วนตัวของผมนะ มันไม่เท่หรอก
แล้วต้องพกอะไรอย่างครับถึงจะเท่
ผมมาพกนี่สักอย่าง
อ๋อคือบอกพกอย่างเลย
เพราะหนึ่งอ่ะผมโอ้โหโทรไปหาใคร
เท่กว่า
นะครับ หมูโทรไปหาใคร
อ๋อเหตุผลก็เลยบอกพก
เหตุผลเลยมาเอาเสไม่ซื้อผมผมมาผมมาเอา เพราะผม มาหูโทรไปหาใคร
เหตุผลก็แค่แล้วบ่อยากเอามาหมุนอยากจะเอามาเล่นสไลด์ลื่นปื้นลื่นปื้น พอหันพอนี่บ่อยากอ่ะ
ไม่อยากครับ แรมอย่างมันแปลงตัวเองมันมาใจหมอกปันส่งปัน
อ๋อ
อย่างน้อย
แต่ลุงชัยก็ซื้อได้นะ
อย่างน้อยมาก็หลักหมื่นอ่ะ
แต่แต่ก็ซื้อได้นะแป้งก็มาเป็นอย่างก็ซื้อได้แต่เบา
โอ้ มาเอาครับ มันจะมีอย่างนี้หมอกเล่นปืดปืดปืด สู้ดูทีวีดีกว่าแน่นอน
ทีวีนี่จะพอง่ายกว่านะ
ครับ
อ๋ออ่ะเราพกทีวีไปตัวบ่เขาพกทีวีบ่
ทีวี ทีวีมันจอใหญ่อะไปพกไปได้ได
อ๋อเขาก็พกอย่างเปิ้นพกโทรศัพท์นะกะเขาก็พกทีวีไปตัวกะโทรทัศน์อ่ะ
โอ้ ไปได้ใด
ฮะ
ว่าไปได้ใด
เนี่ย
มาได้มันจอใหญ่
อ๋อครับเนี่ยผมอยากหันลุงชัยหรือว่า เอฟ ซี อ่ะ บางคนก็อยากหันลุงชัยอ่ะ ลุงชัยได้เรียนหนังสือมาก่อน
เรียน
เรียนหนังสือ
แต่มหนึ่งมาจบ
อ๋อครับผมครับผมแล้วลุงชัยท่องสามารถท่องได้ก่อกอไก่ขอไก่
แต่ผมท่องท่องมาจบครับ
แต่ลองท่องหรือพอหรือฟังคำบอกหรือ เอฟ ซี ได้หันได้ฟังคำบอก
มาจบนะครับ
กอไก่จนถึงฮอทั้งหกได้มาเป็นอย่างแต่แนมลุงชัยท่องกอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเราอยากลองท่องหรือฟังคำครับลองพอท่องนะครับย้อนรอยวัยเด็ก ครับว่าสมองสมองยังจะดีเหมือนเดิมกว่าครับเอามาฟังพร้อมๆกันครับ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดข้างกาย คอควายข้างบ้านคอคนขึงขังคอละคังข้างฝางองูใจกล้าชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ด้ามดีชอกเชยภูกันยอยักษ์เขี้ยวใหญ่งองูจอจ้าชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ด้ามดีชอกเชยภูกัน
ไปแหมไปเรื่อยๆเลยครับยังไม่จบอ่ะ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยังไม่จบไปเรื่อยๆได้เลยครับ
งอยักษ์เขี้ยวใหญ่ โสนำบุญโททอผู้เท่านอเนนดอเด็กจอจานชอชิง
โอ้ยใกล้จะจบแล้วฮะใกล้จะจบแล้วแหมน้อยเดียว
ชอช้าง ตนนำบุญโททอผู้เท่านอเดนดอเด็กฮอนาหูตาโต
อ่า มันต้องต่อเต่ากะ ต่อเต่าตาโตมันจะหอต้องหุ้งนะเอาใหม่ครับเอา เริ่มเริ่มใหม่เลยเอาใหม่อ่ะแล้วมันต้องต่อเต่าตาโตกะลุงชัยไปเรียนโรงเรียนที่ไหนมาว่าไปเลย
ก็ห้าที่บอกว่าจำมาได้อู้หิงหลายเตือแล้ว
เอาก็เอาใหม่เอาหำรอบเดียวเอาหนึ่งสองสาม
ขอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเราขอขวดของเราขอควายบ้านเราขอขนขึงขัง ขอละคังข้างป่างองูใจกล้าชอชิงตีดัง ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่งองูจอจ้าชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอกระเชยภูกัน ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ใกล้จะจบแล้วน้อยเดียวก็ได้เอาใกล้ละใกล้ละ
ต่อเต่าตาโต หอหน้าออ่างชอชิงหอหน้าหูตาโต
เออเมื่อเดี๋ยวนี้ตาโตถึงสองตัวต่อเต่ากับตาโตนะหอนกฮูกกับตาโตอ่าบันเทิง
เออ เออ
ม่วน เนี่ยสุดยอดเลยเนาะ
เออ
จืด ไวเซน แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว